สวัสดีครับทุกคน คุณกำลังรับฟังช่อง LexplainIt เพราะโลกเต็มไปด้วยคำถาม เรามาร่วมหาคำตอบไปด้วยกันกับ LexplainIt
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง LexplainIt พบกับผมเล็ก LexplainIt ครับ แค่เคี้ยวหมากฝรั่ง คุณก็สามารถรับรู้ได้แล้วว่าคุณติดเชื้อไข้หวัดใหญ่แล้วหรือยัง ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าวันหนึ่งเราไปโรงพยาบาล ไม่ต้องรอผล พี ซี อาร์ ไม่ต้องแหย่จมูก แค่เคี้ยวหมากฝรั่งก็รู้ได้เลยว่าเราติดเชื้อไข้หวัดใหญ่แล้วหรือยัง ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องหลุดโลกใช่ไหมล่ะครับ แต่สิ่งนี้นักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันทำได้จริงแล้วนะครับ และพวกเขาเพิ่งเผยแพร่ข้อมูลล่าสุดในปีนี้นี่เอง ปีพศสองห้าหกแปด นี้ครับ ภายใต้วารสาร เอ ซี เอส Central Science ครับ ในหัวข้อ A Viral Neuraminidase Specific Sensor for Taste-Based Detection of Influenza ครับ หรือถ้าแปลไทยๆง่ายๆ ก็คือเซ็นเซอร์ตรวจวัดไข้หวัดใหญ่โดยลิ้นรับรสของเรานั่นเองครับ ทำไมต้องตรวจไวรัส ไข้หวัดใหญ่ Influenza เป็นโรคที่เรารู้จักกันดีแต่รู้ไหมครับว่ามันฆ่าชีวิตทุกคนบนโลกเนี่ยกว่า ห้าแสน คนต่อปีเลยนะทุกคน โดยทั่วไปเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น สอง ชนิดหลักนะ นั่นก็คือชนิด A หรือ Type A แล้วก็ชนิด B หรือ Type B ขอย้ำนะมันเป็นชนิดหลักๆจริงๆมันมีมากกว่านั้นนะ ที่สำคัญก็คือชนิด A เนี่ยจะเป็นตัวที่ร้ายกาจมากที่จะก่อให้เกิดการระบาดทั่วโลก เช่นไวรัส เอช วัน เอ็น วัน ครับ หรือ เอช หนึ่ง เอ็น หนึ่ง หรือ เอช สาม เอ็น สอง หรือ เอช สาม เอ็น สอง นั่นเอง แล้วชื่อพวกนี้มันมาจากไหน ชื่อพวกนี้นะครับทุกคนมันมาจากชื่อของพวกโปรตีนที่อยู่บนผิวของไวรัสนะครับทุกคน โปรตีนที่ว่าเนี่ยครับก็คือเฮมากลูตินินแล้วก็นิวรามินิเดสครับ เฮมากลูตินินเนี่ยมันจะทำให้ไวรัสเนี่ยในการเกาะแล้วก็เข้ารหัสเข้าสู่เซลล์ของมนุษย์เรา แล้วก็นิวรามินิเดสเนี่ยครับมันจะทำหน้าที่ในการช่วยให้ไวรัสเนี่ยหนีออกจากเซลล์ของมนุษย์เราหลังจากแพร่พันธุ์เสร็จนั่นเอง พูดง่ายๆครับ H เนี่ยก็คือกุญแจในการไขเข้าสู่เซลล์ของคนเรา N เนี่ยก็คือกุญแจในการไขออกจากเซลล์ สองตัวนี้มันก็คือคู่หูที่ทำให้ไวรัสเนี่ยเพิ่มตัวได้อย่างต่อเนื่องครับ แต่ปัญหาที่ตามมาก็คือไวรัสชนิดเนี่ยแพร่เชื้อได้ก่อนมีอาการนั่นเอง แปลว่าอะไร แปลว่าเราเนี่ยจะเริ่มแพร่เชื้อโดยที่เราอยากจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ นั่นก็ทำให้การควบคุมโรคเนี่ยเป็นเรื่องที่ยาก ทุกวันนี้นะครับมันจะมีวิธีการตรวจที่แม่นยำที่สุดนะที่เขาว่ากันนั่นก็คือการตรวจโดยวิธี พี ซี อาร์ มันเป็นการตรวจหาพันธุกรรมของไวรัสโดยตรงครับ แม้ว่ามันจะแม่นยำที่สุดก็จริงแต่มันก็แพงแล้วก็ใช้เวลานาน อีกทั้งมันก็ใช้เมื่ออยู่ในห้องแลบนั่นเอง อยากให้ทุกคนจินตนาการตามนะ แล้วมันจะดีกว่าไหมล่ะ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยมีวิธีตรวจที่คนทั่วไปเนี่ยสามารถทำเองได้ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่สนามบินก่อนที่จะไปตามที่ต่างๆ หรือแม้แต่ห้องเรียนก็ตามครับทุกคน ไอเดียสุดบ้าของนักวิทยาศาสตร์ ในเยอรมันเนี่ยนะครับทุกคนมีนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าศาสตราจารย์ลอเรนซ์ ไมเนลครับจากมหาวิทยาลัยเวิร์สเบิร์กเขาและทีมเนี่ยมีแนวคิดที่ว่าอยากจะสร้างการตรวจหาไวรัสที่ง่ายที่สุดในโลก วันหนึ่งครับพวกเขาคิดคำถามง่ายๆแต่ก็ลึกซึ้งอยู่เหมือนกันนะทุกคน เราจะสามารถตรวจไวรัสโดยใช้สิ่งที่มนุษย์ทุกคนเนี่ยมีอยู่แล้วได้หรือไม่คำตอบก็คือลิ้นของคนเราทุกคนนั่นเอง ทีมของเขาเนี่ยเริ่มพัฒนาแนวคิดที่ชื่อว่า Taste-Based Viral Sensor ครับ หรือเซนเซอร์ตรวจเชื้อไวรัสผ่านตุ่มรับรสบนลิ้นของเรานั่นเอง พวกเขาเนี่ยจะใช้จุดอ่อนของไวรัสมาเป็นเครื่องในการตรวจ จุดอ่อนที่ว่าเนี่ยก็คือเอนไซม์ที่ชื่อว่า Neuraminidase จำได้ไหมครับว่าเอนไซม์เนี่ยมันคือกุญแจที่ไวรัสเนี่ยไขออกเพื่อออกจากเซลล์ของมนุษย์เรา ซึ่งไวรัสเนี่ยจะใช้เอนไซม์นี้ในการตัดพันธะเพื่อออกจากเซลล์เจ้าบ้าน แนวคิดก็คือถ้าสมมุติเราสามารถสร้างสารที่ไวต่อเอนไซม์นี้ล่ะ เมื่อไวรัสเนี่ยมันพยายามที่จะตัดพันธะออกก่อนออกจากเซลล์ของมนุษย์เราเนี่ยสารนั้นก็จะปล่อยรสชาติออกมาสู่ปากหรือตุ่มรับรสของคนเรา เมื่อไวรัสตัดนะทุกคน รสชาติก็จะเกิด เมื่อรสชาติเกิดเราก็จะรู้ได้ว่าอ๋อมันมีไวรัสอยู่กับตัวของเรา เราติดเชื้อไวรัสแล้วนะ มันก็คือแนวคิดที่ให้ไวรัสเนี่ยตรวจตัวเอง โดยใช้รสชาติเนี่ยเป็นสัญญาณเตือนนั่นเองครับทุกคน เคมีของรสชาติ ทำสมองให้ว่างๆนะครับ เพราะต่อจากนี้อาจจะซับซ้อนนิดหน่อย แต่ผมจะพยายามอธิบายให้ง่ายๆครับ พระเอกของเรื่องนี้ก็คือเอนไซม์ นิวรามินิเดส ถูกไหม เอนไซม์เนี่ยมันจะชอบตัดพันธะชนิดหนึ่งที่เรียกว่า อัลฟาไกลโคซิดิก พันธะนี้ก็คือการเชื่อมต่อของน้ำตาลชนิดพิเศษที่เรียกว่า N-acetyl neuraminidic acid หรือชื่อย่อครับก็คือ นิว ไฟว์ แอค นิว ไฟว์ แอค ก็คือกรดไซอาลิก ที่มักอยู่บนผิวเซลล์ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม รวมถึงเซลล์มนุษย์เราด้วย มันเป็นจุดที่ไวรัสใช้ในการเกาะแล้วก็ปล่อยตัวเองดีดตัวเองออกจากเซลล์ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเลียนแบบโครงสร้าง นิว ไฟว์ แอค ขึ้นมา แต่ต่อท้ายด้วยไทมอล ไทมอลเนี่ยก็คือสารประกอบฟีนอลตามธรรมชาติทุกคน มันมีกลิ่นหอมเย็นแบบสมุนไพร พบในน้ำมันหอมระเหยของใบไทม์ ใช้ในยาฆ่าเชื้อ ยาสีฟันอะไรพวกนี้ และในงานวิจัยเนี่ยมันจะถูกใช้เป็นตัวให้รสชาตินั่นเองทุกคน พอไวรัสเนี่ยพยายามออกจากเซลล์ดีดตัวออกจากเซลล์ มันจะพยายามตัดพันธะชนิดนี้ออก ไทมอลเนี่ยก็จะถูกปล่อยออกสู่ปากหรือลิ้นของคนเรา เราก็สามารถรับรู้รสได้ทันที อันนี้คือความฉลาดของนักวิทยาศาสตร์นะทุกคน เพื่อให้ไวรัสเนี่ยตัดได้เฉพาะ นักวิจัยได้แต่งสูตรเพิ่มเติมโดยการเพิ่มเมทิลเข้าไปที่ตำแหน่งคาร์บอนหมายเลขสี่แล้วก็หมายเลขเจ็ด กลายเป็นโมเลกุลที่ชื่อว่า โฟร์ เซเว่น ไดโอเมทิล เอ็นอะซิทิล นิวรานิมิกไทมอล เอาง่ายๆเรียกย่อๆครับว่าเซนเซอร์หมายเลขสิบห้านะครับทุกคน แล้วเขาสร้างเซนเซอร์หมายเลขสิบห้าในห้องแลบได้ยังไง เอาจริงๆ การสังเคราะห์เซนเซอร์เนี่ยไม่ได้ง่ายเลยนะทุกคน ต้องใช้เทคนิคเคมีที่ชื่อว่า Mitsunobu Reaction ซึ่งเป็นวิธีในการเชื่อมต่อพันธะ ระหว่างแอลกอฮอล์กับกรดอินทรีย์ โดยไม่ทำลายโครงสร้างอื่น ทีมวิจัยเนี่ยจะทำหลายเวอร์ชันครับทุกคน ก่อนที่จะมาเป็นเวอร์ชันที่เรียกว่าเซนเซอร์ สิบห้า จากนั้นก็ทดสอบความปลอดภัยในเซลล์ โดยใช้เซลล์เพาะเลี้ยงมนุษย์ครับที่เรียกว่า เอช ทู ไนน์ ทรี cell แล้วก็ cell line หรือเซลล์เพาะเลี้ยงของหนูครับ นั่นก็คือ เอ็น ไอ เอช ทรี ที ทรี ขอนอกเรื่องนิดหนึ่งนะครับทุกคน จากประสบการณ์นะครับเคยเพาะเลี้ยงเซลล์ สอง ชนิดนี้ ในมนุษย์เนี่ยก็คือ เอช ทู ไนน์ ทรี แล้วก็ในหนูก็คือ เอ็น ไอ เอช ทรี ที ทรี เนี่ยจะบอกว่ามันเพาะเลี้ยงง่ายอยู่นะทุกคนอารมณ์แบบเป็นพื้นฐานที่นักวิทยาศาสตร์ทุกคนเนี่ยสามารถเพาะเลี้ยงได้ง่าย ซึ่งที่เนี่ยเขาจะนิยมใช้นี้กัน You just throw them in the flask and they can grow like a weed เอาเป็นว่ากลับมาในเรื่องนี้ในงานวิจัยนี้ครับ ผลลัพธ์ที่ได้ครับก็คือมันไม่พบความเป็นพิษที่ความเข้มข้นสูงถึง หนึ่ง มิลลิโมลาร์นอกจากนี้ยังทดสอบความเสถียรครับ โดยเก็บมันไว้ที่อุณหภูมิลบ ยี่สิบ องศาเซลเซียส ถึงอุณหภูมิห้องครับ หรือ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนั่นเอง นานหลายสัปดาห์เลยนะทุกคน ผลน่าตกใจอยู่เหมือนกันนะทุกคน ก็คือว่ามันยังคงประสิทธิภาพได้มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน นั่นแปลว่าอะไร มันแปลว่าเซ็นเซอร์เนี่ยยังทำงานได้โอเคเลย สามารถผลิตเก็บและใช้งานได้ เหมือนหมากฝรั่งทั่วไปเลย ทดสอบจริงกับน้ำลายผู้ป่วย เมื่อพร้อมแล้วเนี่ยพวกเขาได้เริ่มทดสอบกับสถานการณ์จริง โดยทีมจะเก็บตัวอย่างน้ำลายผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ในโรงพยาบาล ระหว่างปี สองห้าหกศูนย์ ถึง สองห้าหกหก ครับ ผลวิเคราะห์เนี่ยพบว่าน้ำลายผู้ป่วยมีเอนไซม์นิวรามินิเดสอยู่เฉลี่ยที่ประมาณ เก้าถึงสิบสาม มิลลิยูนิตต่อมิลลิลิตร ซึ่งก็มากพอที่จะให้เซ็นเซอร์ตัวเนี้ยทำงานได้ดังนั้นเมื่อใส่เซ็นเซอร์หมายเลข สิบห้า เนี่ยพระเอกตัวเนี้ยเข้าไปลงในน้ำลายจริงๆของผู้ป่วยที่มีเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ ผลที่ได้ครับก็คือถ้าสมมุติมันไม่มีไวรัสมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้ามีไวรัสไข้หวัดใหญ่ ปฏิกิริยาจะเกิดขึ้นภายใน สามสิบ นาที พันธะจะถูกตัดออก ไทมอลจะถูกปล่อยออก เราก็สามารถรับรู้รสชาติได้ เรียกได้ว่าลิ้นของคนเราเนี่ยกลายเป็นเครื่องตรวจวัดธรรมชาติเลยนะทุกคนแล้วทำไมมันถึงจำเพาะต่อไวรัส ทำไมไม่จำเพาะต่อแบคทีเรียชนิดอื่นๆล่ะ เพื่อยืนยันว่าเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยมันไม่ตอบสนองต่อแบคทีเรียชนิดอื่น ตอบสนองแค่เฉพาะไวรัสชนิดนี้เท่านั้น นักวิจัยใช้การจำลองโครงสร้างระดับโมเลกุล โดยอ้างอิงจากฐานข้อมูล พี ดี บี หรือ Protein Data Bank ของเอนไซม์ Neuraminidase ทั้งของไวรัสและก็แบคทีเรีย ผลการจำลองครับทุกคนพบว่าเอนไซม์ของแบคทีเรียเนี่ยจะมีกรดอะมิโนชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า แอสปาเทต หนึ่งสามหนึ่ง ซึ่งไอ้เจ้าเนี่ยมันจะไปขวางหมู่เมทิล จำได้ไหมครับทุกคนว่าหมู่เมทิลเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ในงานวิจัยเนี่ยได้ตัดต่อขึ้นมาอีกทีนึง ทำให้แบคทีเรียเนี่ยมันไม่สามารถตัดได้ ส่วนเอนไซม์ของไวรัสเนี่ยมันจะมีช่องว่างที่ใหญ่กว่านั้นสามารถจับเซ็นเซอร์แล้วก็ตัดพันธะได้พอดี พูดง่ายๆครับนั่นก็คือว่าไวรัสเนี่ยมันถือกรรไกรด้ามใหญ่ที่สามารถตัดไอ้เจ้าหมู่เนี่ยได้พอดีพอดี แต่ว่าแบคทีเรียเนี่ยมันถือกรรไกรด้ามสั้นกว่า ซึ่งมันก็ตัดเชือกไปไม่ถึง ทำให้ตัดไอ้เจ้าหมูเนี่ยได้ไม่ถึงนั่นเอง นี่แหละครับก็คือเคล็ดลับความจำเพาะของเจ้าเซนเซอร์นี้ แล้วนักวิทยาศาสตร์รู้ได้อย่างไงว่าปริมาณและก็ความไวเท่าไหร่ถึงจะสามารถ detect หรือตรวจจับไวรัสชนิดนี้ได้ เอาเป็นว่าทีมวิจัยเนี่ยครับเขาได้คำนวณต่อนะครับว่ารสของไทมอลเนี่ยทุกคนจะสามารถได้รสชาติเนี่ยก็ต่อเมื่อความเข้มข้นถึงประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย พี พี บี หรือพูดง่ายๆก็คือ หนึ่ง ส่วนใน หนึ่งพัน ล้านส่วน ฟังดูน้อยมากใช่ไหมล่ะครับ เพื่อให้เห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ผมจะเปรียบเทียบให้ฟังนะครับว่า หนึ่ง พี พี บี เนี่ยก็คือ หนึ่ง ส่วนในพันล้านถูกไหม เท่ากับหยดน้ำเพียง หนึ่ง หยด ลงในสระน้ำโอลิมปิกขนาดใหญ่ หนึ่ง สระ ดังนั้น หนึ่งพัน พี พี บี ก็เหมือนหยดน้ำเล็กๆ แค่ หนึ่ง ช้อนชา ในสระน้ำทั้งสระเท่านั้น นั่นหมายความว่าลิ้นของคนเราเนี่ยนะทุกคน มันมีความไวมากขนาดนั้นเลย มันสามารถตรวจจับระดับโมเลกุล หนึ่ง ช้อนชาในสระว่ายน้ำโอลิมปิกขนาดใหญ่ได้เลย จากข้อมูลเอนไซม์ในน้ำลายผู้ป่วยจริง ทีมคำนวณต่อว่าแค่ประมาณ สองถึงสิบเอ็ด มิลลิกรัมของไอ้เจ้าเซนเซอร์เนี่ยนะ หรือเทียบง่ายๆครับก็ประมาณอารมณ์แบบประมาณเศษฝุ่นของผงแป้งเพียงหยิบมือเนี่ยนะ ก็เพียงพอสำหรับการตรวจหนึ่งครั้ง หรือเทียบกับหมากฝรั่งหนึ่งเม็ด สารนี้จะอยู่แค่น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักหมากฝรั่ง แต่กลับให้ผลตรวจในระดับของสามารถตรวจเจอไวรัสได้เลย พวกเขายังเสนอด้วยว่าหากเปลี่ยนจากไทมอลเป็นดีนาโทเนียม ดีนาโทเนียมเนี่ยมันเป็นสารที่ขมที่สุดในโลกเลยนะ ใช้ป้องกันไม่ให้คนกินของอันตราย ความไวของมันในการรับรสเนี่ยสูงกว่าไทมอลเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย เท่าเลยนะทุกคน นั่นหมายความว่าอนาคตเราอาจตรวจวัดไวรัสได้เพียงไม่กี่วินาที แค่รู้สึกขมบนลิ้นก็พอแล้ว วิทยาศาสตร์ที่เปลี่ยนโลก เทคโนโลยีเนี่ยอาจเปลี่ยนโฉมการตรวจโรคของมนุษย์ได้เลยนะครับทุกคน เพราะว่ามันมีครบทั้ง หนึ่ง เลยก็คือราคาถูก สอง ก็คือใช้งานง่าย สาม ก็คือไม่ต้องใช้เครื่องมือใดๆ สี่ ก็คือใช้ร่างกายของคนเราเองนั่นก็คือลิ้น แต่ทุกคนต้องมีลิ้นนะ ถ้าใครโดนตัดลิ้นออกก็ไม่สามารถรับรู้รสได้ ลองคิดภาพตามนะครับ หมากฝรั่งหนึ่งกล่องในร้านสะดวกซื้อ บนฉลากเนี่ยมันจะเขียนว่า Influenza Test Gum เมื่อทุกคนเนี่ยเคี้ยวหมากฝรั่งนั้นใช่ไหม ถ้ามีรสแปลกๆขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นรสของไทมอลหรือรสขมเนี่ย นั่นหมายความว่าแจ็คพอตแตกคุณติดเชื้อไวรัสนั่นเอง แต่ถ้ามันไม่มีรสใดๆ นั่นก็คือว่าคุณปลอดภัยแล้ว หรือว่าอารมณ์แบบสถานการณ์เวลาก่อนที่จะบินไปต่างประเทศหรือบินไปตามสถานที่ต่างๆเนี่ยก็จะมีนโยบายในการให้ผู้โดยสารเนี่ยเคี้ยวหมากฝรั่งแทนการตรวจพวก เอ ที เค หรือตรวจอะไรต่างๆ rapid test ต่างๆเนี่ยนะแค่อารมณ์แบบเคี้ยวหมากฝรั่งแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยก็รู้ได้แล้วว่าติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันต้องอาศัยความซื่อสัตย์ของตัวบุคคลนะเพราะว่า ไอ้เจ้าตัวหมากฝรั่งเนี่ยมันแค่เคี้ยวแล้วก็ให้รสชาติ คนที่จะรู้ได้ก็คือตัวบุคคลนั้นๆที่เคี้ยวนั่นเอง แต่ว่าพวก เอ ที เค หรือ Rapid Test อะไรต่างๆเนี่ยนะ มันจะขึ้นพวกขีดถูกปะพอขึ้นขีดทุกคนก็สามารถรู้ได้ว่า เอ้ยไอ้เจ้านี้มันติดเชื้อ แต่ว่าการเคี้ยวหมากฝรั่งเนี่ย คนคนนั้นนะมันจะรู้สึก แล้วถ้าสมมติคนนั้นนะอยากจะโกหกขึ้นมา เช่น เขาเคี้ยวเคี้ยวอยู่ใช่ไหม ก็บอกว่าก็รู้ว่ามันขม แต่ว่าอยากจะโกหกขึ้นมาว่ามันไม่ติดเชื้อ อยากจะแกล้งอะไรแบบเนี้ย เขาก็สามารถบอกได้ว่าเขาได้รสชาติที่หวาน หรือไม่รู้สึกถึงขมหรือรสชาติของไทมอลเลย อันนี้จึงเป็นช่องโหว่ของงานวิจัยชนิดนี้ครับ แล้วทุกคนนะครับคิดยังไงกันบ้างกับงานวิจัยชนิดนี้ มีข้อดีข้อเสียยังไง แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ผมเล็ก LexplainIt ก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่ฟังกันจนจบ หวังว่าจะไม่เบื่อกันนะทุกคน ถ้าคุณชื่นชอบแนววิทยาศาสตร์ หรือการอธิบายหาคำความรู้อะไรแบบนี้ หรือข่าววิทยาศาสตร์ใหม่ๆเนี่ยคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับ และสุดท้ายก็ฝากกดติดตามช่องของผม LexplainIt ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้า รอติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ
สังคมของคุณ Yes เอทานอล